ที่มาเสงเซ็งเนี่ยเพราะว่างานที่ออฟฟิศเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะคะ
อืม
แล้วมาเสงก็รู้สึกเบื่อมากๆอ่ะมาเสงอยากลาออกแล้วอะค่ะ
นี่ ฉันเนี่ยนะได้ยินว่าเธอน่ะกำลังจะเปลี่ยนงานใหม่ก็เลยนำสิ่งดีๆมาเสนอเธอเผื่อว่าเธอจะประละเลียนใจ
คุณน้องเนี่ยทั้งรูปร่างหน้าตาสวยขนาดนี้นะครับ หน้าผมว่าเหมาะสมน่าจะเป็นเจ้าของร้านเจ้าของธุรกิจมากกว่า
ความจริงก็เป็นอะไรที่น่าสนใจจังเลยนะคะ
ครับ
เอ่อ มาเสงขอคิดดูก่อนละกันค่ะ ขอบคุณนะคะ
บริษัทแสงสุริฉัตรนะคะ ยินดีที่ร่วมงานกับน้องมะเสงนะคะ พี่เชื่อใจนะคะว่าน้องมะเสงเป็นมีความตั้งใจแล้วก็มีจิตใจที่ดีงาม ที่จะช่วยเพื่อนมนุษย์ให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ จะช่วยให้น้องมะเสงประสบความสำเร็จในธุรกิจด้านนี้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ เอ่อมาเสงก็มีความยินดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับบริษัทแสงสุริยะฉัตร
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณคุณเล็กมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาเปิดร้านของมาเสงค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะพี่ขอชมในร้านก่อนนะคะ
ขออีกทีค่ะ ขอเชิญชมด้านในร้านก่อนนะคะ
เชิญเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณจองค่ะ
นี่เหรอคะ
ขอบคุณค่ะ
รูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
แล้วมาอยู่ร้านนี้เหรอคะ
ขอบคุณค่ะ พี่มะโรงค่ะถ่ายรูปด้วยกันหน่อยค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วยนะ
ขอบคุณมากนะคะ
นี่ไม่ต้องมาขอบคุณพี่หรอกรู้ไหมทำอย่างนี้นะพี่ก็ดีใจแล้วอ๋อเดี๋ยวก่อนนะเกือบลืมไปเออเงินที่ใช้ในการลงทุนทั้งหมดน่ะพี่ให้ยืมนะไม่ได้ให้เลยล่ะ
แหมที่หนูขอบคุณพี่มะโรงเนี่ยไม่ได้ขอบคุณเรื่องเงินนะคะ แต่ว่าขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆต่างหากล่ะคะ
อืมดีแล้วล่ะจ้ะนี่พี่นะดีใจเป็นที่สุดเลยนะที่หนูเนี่ยนะไม่กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่รู้ป่ะเพราะว่าถ้าเรานับหนึ่งตั้งแต่วันนี้นะดีกว่าไม่ลงมือทำอะไรเลยจริงหรือเปล่าล่ะเอ
จริงค่ะ
อ คุณเล็กขาคุณเล็กขาเป็นยังไงนี่กรรมการผู้จัดการพี่สวยปะล่ะ
สวยแล้วก็ใจดีมากเลยล่ะค่ะ
คุณเล็กขาขอเชิญถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะ
สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะ อ่าถ่ายรูปค่ะตากล้อง
เชิญเลยค่ะ
อ่าทุกคนถ่ายรูปหน่อยค่ะ พูดพร้อมๆกันว่าหมอเสงนะคะปากจะยิ้มกำลังดีค่ะหนึ่งสองสามหมอเสง
ถามว่าความสวยจริงๆแล้วมาจากที่ไหน ดิฉันว่าต้องมาจากธรรมชาติค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเสง สกัดจากกวาวเครือขาว ซึ่งเป็นสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเคมีเจือปนเลย จึงทำให้ปลอดภัย ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ตัวกวาวเครือขาวเนี่ยมีคุณสมบัติรักษาระดับฮอร์โมนให้สมดุล ซึ่งจะช่วยให้กระฝ้าแล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำหายไปทำให้ผิวขาวใสก็ช่วยทำให้อกตึงอกสวยอีกด้วยค่ะ แค่รับประทานวันละขวดเพียงหนึ่งอาทิตย์ นอกจากผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลและยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเสงมีทั้งสมุนไพรดื่มบำรุงร่างกายและครีมบำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม หมอเสง
มีจำหน่ายตามศูนย์หมอเส็งทั่วประเทศ และ คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปด
ท่าอะไรดีท่าอะไรดีเร็วๆอ่ะท่าอะไรดีท่าอะไร
เซ็กซี่
ท่าบขส
นี่ หยุดได้ไหมทำงานได้ไหม ไม่เคยถ่ายรูปกันหรือไงฮะพวกเนี้ยเห็นกล้องนี่เป็นไม่ได้เลยนะ
อันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามพอ หยุดถ่ายตั้งนานแล้วโถ ทำมาเป็นว่าคนอื่นบ้างกล้องตัวเองก็เหมือนกันนั่นแหละ
นี่อีกนิดนึงนะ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 
พี่รปภ
ฝากหน่อยครับ
หอบของอะไรมาเยอะแยะ
โอ้ยเปล่าครับพอดีเดินผ่านร้านขายเสื้อผ้าใช่ไหมเขาจ้างพริตตี้มาแต่ละคนนี่งานทั้งนั้นเลย อุดหนุนเขามาหน่อย
โอ้โห
เหรอ เดี๋ยวฉันจะไปบ้านดีกว่า
เดี๋ยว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 นี่จะไปซื้อของเหรอ
ฉันจะไปเป็นพริตตี้อยาก
นี่คุณมะเสงครับผมว่าคุณมะเสงเนี่ยนะไปจ้างพริตตี้มาที่ร้านมั่งดีกว่าคนจะได้เยอะๆเชื่อผมดิ
ไม่ต้องหรอกค่ะของเขาดีอ่ะแค่นี้ก็ขายดีจะแย่อยู่แล้ว
พี่ว่านะ Attention please
ขออีกที
กรุณาฟังทางนี้
อะไรนะคะ
Attention please
แปลว่าอะไรคะ
กรุณาฟังพี่
อ๋อโอเค
นี่พี่ว่านะมีพริตตี้ก็ไม่เลวนะแต่เราอาจจะปรับเปลี่ยนจากพริตตี้นะมาเป็นพรีเซนเตอร์ประจำร้านก็ได้นะ
ใช่ จากยอดขายที่ดีอยู่แล้วเนี่ยรับรองถล่มทลายแน่
ใช่
นี่เรียบร้อย
ดูดิมีคนมาสมัครเยอะแยะเลยอ่ะจะคัดยังไงเนี่ย
ไม่เห็นจะยากเลยคัดอย่างนี้ไงกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควาย อะไรอ่ะ
ไม่ใช่คัดลายมือ
หล่อเล่นน่ะรู้แล้วเรื่องคัดเลือกตัวใช่ไหม เรื่องนี้เนี่ยมาเสียมีไอเดียแล้ว
ถามว่าความสวยจริง ๆ แล้วมาจากที่ไหน ดิฉันว่าต้องมาจากธรรมชาติค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเสง สกัดจากกวาวเครือขาว ซึ่งเป็นสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเคมีเจือปนเลย จึงทำให้ปลอดภัย ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ตัวกวาวเครือขาวเนี่ยมีคุณสมบัติรักษาระดับฮอร์โมนให้สมดุล ซึ่งจะช่วยให้กระฝ้าแล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำหายไปทำให้ผิวขาวใสก็ช่วยทำให้อกตึงอกสวยอีกด้วยค่ะ แค่รับประทานวันละขวดเพียงหนึ่งอาทิตย์ นอกจากผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลและยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเสงมีทั้งสมุนไพรดื่มบำรุงร่างกายและครีมบำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม หมอเสง
มีจำหน่ายตามศูนย์หมอเสงทั่วประเทศ และ call center ศูนย์สอง ห้าหนึ่งหก สี่สี่แปดแปด
สวัสดีครับ ผมหมอเสงครับ คุณผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณบนใบหน้า ทั้งสิวฝ้าใบหน้า ด่างดำหมองคล้ำรูขุมขนใหญ่ ไม่กระชับ ก้านแห้งทาแป้งไม่ติด ถ้าท่านอยากได้ผิวหน้าขาวใสภายใน เจ็ด วัน เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ โทรมาคุยกับผม ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปด
พร้อมกันหรือยังครับ สุดยอดครับณช่วงต่อจากนี้ไปนะครับ ท่านจะได้พบแล้วก็สัมผัสกับรายการโชว์ที่เรียก หาชมได้ยากมาก วันนี้พร้อมกันแล้วก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับ พบกับหมอเสง Got Talent
ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้นะคะมาเสงมีบททดสอบนะคะ เพื่อจะมาเฟ้นหาพรีเซนเตอร์เพียงหนึ่งเดียวของหมอเสงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอยากจะฝากทุกคนให้ตั้งใจทำกันให้ดีๆแล้วกันนะคะ
ครับ
ขั้นตอนแรกเลย เราเนี่ยนะคะจะให้ทุกคนเนี่ยมา present ผลิตภัณฑ์ของหมอเสงค่ะ
งั้นเริ่มกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีไหมคะ
ดีครับ
ดีค่ะ
หมายเลขหนึ่งได้แก่
ดันดันดัน
แพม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 
ขอเชิญเบอร์หนึ่งดีกว่าค่ะแนะนำตัวแนะนำชื่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อละไมนะคะ เป็น มิสว่านชักมดลูกสูตรหนึ่งนะคะ ว่านชักมดลูกสูตรหนึ่งนี่ดีมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆค่ะ เพราะว่าช่วยกระชับต้นแขนต้นขาหน้าท้องนะคะ แล้วที่สำคัญก็ทำให้หน้าอกเต่งตึงด้วย เพราะว่าตัวเนี้ยขาดไม่ได้เลย เพราะผู้หญิงอย่างเรารักสวยรักงามนะคะ เพราะว่าผู้หญิงนะคะ เกิดมานั้นแสนลำบาก แฟนก็ต้องหาค่ะพี่ขาก็ต้องเรียว หน้าก็ไม่ให้เหี่ยวนะคะ นมมีนิดเดียวก็ไม่ได้ค่ะ และเนี่ยค่ะผู้หญิงอย่างเราก็เลยต้องพึ่งเนี่ยค่ะสูตรหนึ่งค่ะค่ะอย่าลืมเชียร์นะคะ จากละไมมิสว่านชักมดลูกสูตรหนึ่งค่ะ
เบอร์สองเบอร์สองเลยดีกว่าไหม
เบอร์สองนะหมายเลขสองได้แก่ นี่พอเป็นผู้ชายแล้วส่งขึ้นเมนตลอดเลยนะน้องคะประกาศศักดาของตัวเองได้เลยค่ะ
ผมมิสเตอร์จิรพัฒน์ ยาน้ำกระชายดำตาหมอเสง มีสรรพคุณช่วยให้สำหรับคนที่ ปวดเมื่อยตามร่างกาย โลหิตจาง และพิเศษสำหรับผู้ชายครับ คนที่มีปัญหา
โอ้โห
ให้แข็งแรง อย่าลืมครับ ยาน้ำกระชายดำตาหมอเสงครับ
นี่
ชอบตอนหมด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาหมายเลขต่อไป
ครับ
หมายเลขสามได้แก่
มอนนี่มิสกวาวเครือขาว สมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผลิตจากกวาวเครือขาว ช่วยทำให้ปรับฮอร์โมนในร่างกายให้สมดุลทำให้กระฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้า หายไปหน้าจะขาวใส ดูมีน้ำมีนวล ทั้งยังทำให้อกตึงอยู่ด้วยค่ะ อย่าลืมมนนี่มิสกวาวเครือขาวด้วยนะคะ
สุดยอด
โอ้ยหมายเลขต่อไปเลยไหม
เอาเลยครับ
หมายเลขต่อไป หมายเลขสี่ค่ะ ไอ้ยะ โอ้ ขอโทษนะ จะประกวดนางสาวไทยเหรอจ๊ะ โอเคค่ะ เชิญค่ะ
เบนซ์มิดยาสตรีหลังคลอดนะคะ ยาสตรีหลังคลอด ช่วยขับน้ำคาวปลาแทนการอยู่ไฟ และยังเพิ่มน้ำนมให้กับบุตรได้นะคะ ที่สำคัญยังช่วยลดแผลคีลอยด์ด้วยค่ะ และอย่าลืมนะคะเบนซ์มิดยาสตรีหลังคลอดค่ะ
โอเค หมายเลขต่อไปเนี่ยนะคะจะพิเศษกว่านิดนึงเพราะว่าน้องเนี่ยนะคะ ไม่เคยผ่านการประกวดเวทีไหนมาก่อน เรียกว่าเวทีนี้สดสดจริงๆนะคะ หมายเลขห้าหมายเลขห้าได้แก่
ได้แก่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะยาสมุนไพรหมอเสงนะคะ กินแล้วบำรุงร่างกายอาม่าอายุแปดสิบแล้วนะคะ กินยาเนี่ยโรงพยาบาลไม่รับเลยกินยาที่หาย
อาม่าแปดสิบแล้วเหรอคะ
แปดสิบค่ะ
นึกว่ายี่สิบห้าค่ะ ไม่รู้จริง
โอ้ยขอบคุณอาม่ามากๆเลยค่ะ
สุดยอดครับ
เห็นไหมไม่กลับทางเดิมด้วยอ่ะโอ้ยที่สุดอ่ะโอ้
ๆตายแล้วอ่ะแปดสิบยังเปรี้ยวอยู่เลย
กี่คน
ใช่
เดี๋ยวนะ
ตายแล้วให้คะแนนไม่ถูกเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเราเรามีผู้เข้าประกวดแค่ห้าคนเองเหรอคะ
ใครบอกคะ คนที่หกนะอยู่นี่
ใช่ แล้วก็คนที่เจ็ดก็อยู่นี่
คนที่เก้ามาด้วยค่ะ
เอาเดี๋ยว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 นี่คือจะประกวดกันหมดเลยเหรอ ใช่ โอเคให้งั้นลงชื่อกันเลย
เอาละครับ ได้รับการสนใจเยอะแยะขนาดนี้ ใครจะเป็นพรีเซนเตอร์ประจำร้านหมอเสง ติดตามได้สัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีครับ ผมหมอเสงนะครับ วันนี้ผมจะมาทำความเข้าใจกับท่านเกี่ยวกับเรื่อง ยาบำรุงนะครับ ยาบำรุงมีหลายแบบ อย่างกระชายดำก็มีแบบหนึ่ง และยาบำรุงร่างกายกี่แบบหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ยาบำรุงร่างกายเนี่ย กระชายดำกับยาบำรุงร่างกายธรรมดาเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เพราะกระชายดำเนี่ยมันทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นก็จริง แก้ปวดแก้เมื่อยได้ แก้เส้นตึงได้ นะครับ และช่วยให้ เรื่องเซ็กของผู้ชายแข็งแรงขึ้นนะครับ แต่ยาบำรุงไม่เหมือนกันนะครับ ยาบำรุงนี่บำรุงได้ทุกส่วนนะบำรุงตั้งแต่ประสาทสมองหัวใจปอดตับกำลังของคนเลือดนะครับ นะเพราะฉะนั้นยาบำรุงนี่ได้กว้างขวางกว่า ยาสองตัวนี้นะครับ ท่านจะกินยังไงก็ได้ ท่านจะเป็นโรคอะไรก็กินได้ เพราะมันไม่รักษา แต่มันจะช่วยบำรุงให้แข็งแรง แล้วโรคนั้นเนี่ยค่อยๆหายไป นะฮะขอให้ท่านใช้ยาให้ถูก แล้วถ้าท่านยังไม่เข้าใจอยากเข้าใจอะไรเนี่ย ท่านโทรมาหาผมได้นะฮะที่ call center นะครับ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปด นะครับ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปด แต่ถ้ามีปัญหา ถ้าท่านมีปัญหามาก ท่านโทรมาเบอร์ที่ที่ผมบอกมานี่นะครับ ผมอาจจะตรวจรักษาให้ท่านได้ด้วยครับ ครับสวัสดีนะครับ